สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ พบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ โดยครูวิไลวรรณสว่างวงศ์นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีคลิปนะคะวิดีโอนะคะมาให้นักเรียนได้ ทำแบบฝึกหัดนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่าคุณครูจะ พาทำแบบฝึกหัดหน้าไหนกันนะคะ ใช้หนังสือเล่มเดิมนะคะ นักเรียนใช้หนังสือเล่มเดิมนะคะ โดยวันนี้นะคะคุณครูก็จะพาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ห้าสิบนะคะ นักเรียนหน้าที่ห้าสิบนักเรียนอาจจะเปิดหนังสือรอเลยก็ได้นะคะ โดยนะคะ ในเรื่องก่อนที่คุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนคุณครูก็จะขอทบทวนก่อนนะคะ ขอทบทวนเนื้อหาก่อนนะคะ เพื่อให้นักเรียน ได้ ทบทวนไปด้วยนะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะ เรื่องการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์นะคะ นักเรียน อ่าเราไปดูตัวชี้วัดกันเลยนะคะ ตามตัวชี้วัดนี้เลยนะคะ อ่าตัวชี้วัด มาตรฐานว หนึ่งจุดสอง นะคะ ป สามทับหนึ่ง นะคะ บรรยายสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะ และการเจริญเติบโตของ มนุษย์นะคะ และ สัตว์นะคะ โดยใช้ข้อมูลที่รวบรวมได้นะคะ ถัดมานะคะ มาตรฐานว หนึ่งจุดสอง นะคะ ป สามทับสอง นะคะ ตระหนักถึงประโยชน์ของน้ำเอ่ยของอาหาร น้ำและอากาศนะคะ โดยการดูแลตนเองและสัตว์ให้ได้รับสิ่งเหล่านี้อย่างเหมาะสมนะคะ นี่ก็คือมาตรฐานและตัวชี้วัดนะคะ ในแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ อ่าทีนี้เราก็มาทบทวนนะคะ ปัจจัยในการดำรงชีวิตนะคะ และการเจริญเติบโตของสัตว์นะคะ นักเรียน มีอะไรบ้างเอ่ยนะคะอ่าอันแรก คืออะไรคะ มีอยู่สามอย่างนะคะที่จำเป็นจำเป็นและสำคัญนะคะ ก็คือมีอาหารใช่ไหมคะนักเรียนมีน้ำแล้วก็มีอากาศใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาดูประโยชน์กันก่อนเลยนะคะ ประโยชน์ของอาหารนะคะ อาหารของสัตว์ก็จะแตกต่างจากของคนเนาะอาอาหารของสัตว์ก็อย่างเช่นอาจจะเป็นพืชนะคะ อาจจะเป็นพืชหรืออาจจะเป็นสัตว์หรือบางสัตว์บางชนิดก็จะกินทั้งพืชและก็สัตว์นะคะโดยนะคะประโยชน์ของอาหารนะคะของสัตว์ก็คือนะคะ สร้างกล้ามเนื้อและกระดูกนะคะทำให้ร่างกายเจริญเติบโตซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะเป็นแหล่งพลังงานแล้วก็ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคนะคะทำให้อวัยวะต่างๆของร่างกายทำงานปกตินะคะ อ่าถัดมานะคะ ประโยชน์ของน้ำบ้างทีนี้อ่าเรามาดูประโยชน์ของน้ำนะคะว่าสัตว์ใช้น้ำอ่ะ เป็นประโยชน์ด้านใดบ้างนะคะอ่าก็คือใช้ในการดื่มกินใช่ไหมคะเช่นเดียวกับคนเนาะอ่าน้ำเป็นส่วนประกอบของร่างกายนะคะทำให้ร่างกายทำงานได้ตามปกตินะคะถ้า ร่างกายขาดน้ำนะคะก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะคะ ถัดมานะคะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยสืบพันธุ์และเลี้ยงดูตัวอ่อนนะคะดูในรูปภาพเลยนะคะ ควายตัวนี้นะคะแช่ตัวอยู่ในปลักควายนะคะเพื่อ ลดอุณหภูมิในร่างกายนะคะไม่ให้มันร้อนจนเกินไปนะคะ ถัดมานะคะกบนะคะในรูปภาพนี้กบก็คือเป็นทั้งที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็สืบพันธุ์แล้วก็เลี้ยงดูลูกอ่อนด้วยนะคะ ปลาก็เช่นเดียวกันนะคะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยแล้วก็เลี้ยงดูลูกอ่อนนะคะ ถัดมานะคะประโยชน์ของอากาศนะคะประโยชน์ของอากาศสัตว์ใช้อากาศทำอะไรบ้างนะคะประโยชน์นะคะก็คือใช้ในการหายใจนะคะ ช่วยป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์นะคะช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตแล้วก็ สัตว์บางชนิดก็ใช้เพื่อการพยุงปีกนะคะให้เคลื่อนที่แล้วก็ลอยตัวนะคะของสัตว์อย่างเช่นนกนะคะก็อาศัยอากาศนะคะในการ พยุงปีกเพื่อที่จะให้มันสามารถบินได้นะคะอย่างเช่นปลานี้ก็อาศัยนะคะแก๊สออกซิเจนนะคะในการหายใจนะคะ อ่าถัดไปอ่ามาถึงแบบฝึกหัดของเรากันเลยนะคะนักเรียนแบบ ฝึกหัดนะคะในหน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่ห้าสิบใช่ไหมคะ อ่าหน้าห้าสิบนะคะ อ่าข้อที่หนึ่งดูภาพแล้วบอกปัจจัยในการดำรงชีวิตของสัตว์และประโยชน์ของปัจจัยนั้นนะคะอ่าอันแรกรูปภาพคืออะไรคะนักเรียน วัวกำลังทำอะไรคะกำลังกินหญ้าอยู่ใช่ไหมคะกำลังกินหญ้าอยู่ที่ทุ่งหญ้าปัจจัยก็คืออะไรคะนักเรียนน้ำอาหารหรืออากาศ อะไรคะอ่ะก็คืออ่ะ อ๋อปัจจัยก็คือหญ้าหญ้าก็คืออาหารนั่นแหละนะคะอ่าก็คืออาหารนั่นแหละนะคะถูกต้องอ่าประโยชน์ของปัจจัยนะคะประโยชน์ของหญ้าประโยชน์ของหญ้าก็คือประโยชน์ของอาหารนั่นแหละนะคะก็คือกินเพื่อให้พลังงานและก็เจริญเติบโตใช่ไหมคะนักเรียน อ่าถัดมาปัจจัยในรูปภาพนี้ม้าลายกำลังทำอะไรคะนักเรียน อ่าดื่มน้ำอยู่ใช่ไหมคะปัจจัยก็คืออะไรคะ ก็คือน้ำนั่นเองนะคะประโยชน์ของน้ำก็คือ เป็นยังไงคะอ่าม้าลายใช้ในการดื่มกินใช่ไหมคะกินน้ำเพื่อดำรงชีวิตใช่ไหมคะอ่าถัดไปคืออะไรคะนักเรียน นกกำลังบินอยู่นะคะบนท้องฟ้าท้องฟ้าก็คือ ปัจจัยก็คืออากาศนั่นเองใช่ไหมคะอ่าประโยชน์ของอากาศก็คือประโยชน์ในรูปภาพนี้ก็คือ อ่าช่วยทั้งหายใจแล้วก็ช่วยพยุงปีกด้วยใช่ไหมคะนักเรียน อ่านะคะใช้หายใจและพยุงปีกในการบินใช่ไหมคะ อ่านักเรียนดูตามแล้วก็บันทึกลงในแบบฝึกหัดนะคะ อ่าถ้าดูไม่ทันนะคะก็ให้นักเรียนย้อนดูได้นะคะอ่าคุณครูขอถัดไปเลยนะคะ อ่าถัดไปอีกด้านล่างนะคะด้านล่างเช่นเดียวกันนะคะหน้าที่ห้าสิบขีดถูกนะคะหน้าข้อความที่มีการปฏิบัติที่เหมาะสมและกาเครื่องหมายกากบาทใช่ไหมคะหน้าข้อความที่มีการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสม มาดูข้อหนึ่ง เลือกกินเฉพาะอาหารที่ตนเองชอบใช่ไหมคะอาชอบกินเนื้อก็กินแต่เนื้อไม่กินผักไม่กินอะไรเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะเหมาะสมไหมเอ่ย อ่าไม่เหมาะสมใช่ไหมคะอ่าไม่เหมาะสมนักเรียนก็กากบาทใช่ไหมคะ อ่าข้อสองสวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องผ่านบริเวณที่มีฝุ่นถูกต้องไหมเอ่ยถูกต้องเลยใช่ไหมคะเข้ากับสถานการณ์ด้วยตอนนี้นะคะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะคะโค โคโรนานะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสวมหน้ากาก ตลอดเวลาแหละนะคะหรือเวลาที่เราออกไปในที่สาธารณะนะคะถ้ามีฝุ่นละอองนะคะเราก็สวมได้นะคะ ข้อสามไม่ควรดื่มน้ำมากๆเพราะจะทำให้ปัสสาวะบ่อยใช่หรือไม่ อ่าใช่ไหมคะนักเรียนไม่ใช่เนาะอ่าควรดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้วนะคะอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เป็นการปฏิบัติที่ ไม่เหมาะสมนะคะก็คือควรดื่มนะคะอ่าต่อไป ทิ้งเศษอาหารลงในแหล่งน้ำเพื่อเป็นอาหารแก่สัตว์น้ำใช่หรือไม่ ถูกต้องไหมคะข้อนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม อ่าไม่เหมาะสมนะคะถ้าทิ้งเศษอาหารลงในแหล่งน้ำก็อาจจะทำให้น้ำเน่าได้เนาะ เป็นการปฏิบัติที่ไม่เหมาะสมนะคะข้อห้าเก็บวัชพืชที่ขวางทางไหลน้ำนะคะที่ขวางทางไหลน้ำเพื่อให้น้ำระบายได้ดี เป็นการปฏิบัติที่เหมาะสมไหมคะ อ่าเหมาะสมนะคะอย่างเช่น ผักตบชวาอย่างนี้นะคะถ้ามันอยู่ในน้ำเยอะๆเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้น้ำมันเน่าได้ถ้าเก็บ เห็นไหมคะเขาขุดลอกคลองก็คือเอาต้นไม้เอาอะไรที่มันอยู่ในคลองนะคะขึ้นมาอย่างเช่นผักบุ้งผักตบชวาพวกนี้นะคะเพื่อให้น้ำมันระบายน้ำได้ดีนะคะ อ่าจบแล้วนะคะให้นักเรียนบันทึก ข้อมูลต่างๆลงในแบบฝึกหัดหน้าที่ห้าสิบนะคะแล้วก็ถ่ายส่งในไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวให้คุณครูนะคะคุณครูจะได้เช็คให้คะแนนนะคะ อ้าวเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ